มื้อนี้นำเสนอเมนูข้าวปุ้นน้ำยาป่าตีนไก่เด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อหญิงเอ้ยมื้อนี้เจ๊ใหญ่เพิ่นสิโชว์ฝีมือจ้าข้าวปุ้นน้ำยาป่าตีนไก่มากินแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะก่อนอื่นเฮาก็ขนของลงจากรถก่อนเนาะค่ะไปช็อปตลาดเองเลยจ้ามื้อนี้เจ๊ใหญ่เพิ่นพาไปเนาะค่ะตลาดเช้าเช้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มากับเสียงแหบเสียงแห้งคือเก่าจ้ะพี่น้องค่ะตกค่ำตกแลงมาจักมันเป็นหยังเป็นไข้เป็นไอโลดจะละงืดหลายตั้งแต่เซาจากโควิดมานี่เนาะพี่น้องร่างกายบ่คือเก่าเด้อค่ะบอกโลดไผสิว่าคือเก่ากะยาฉันผู้นึงแหละว่ามันบ่คือเก่าคันเซาจากโควิดละหั่นจ้ะมื้อนี้เจ้เพิ่นสิโชว์ฝีมือเด้อจ้าขั้นตอนวิธีการทำก็สิลัดไปลัดมาเด้อหญิงบ่แม่นหยังดอกพวกยายๆเพิ่นแบ่งหน้าที่กันเฮ็ดฉันก็ถ่ายทำนำบ่ทันหญิงผู้นึงไปเฮ็ดอันนึงผู้นึงไปเฮ็ดอันนึงเนาะจ้ะหันกะเวอร์กะเวิร์ดมาถ่ายได้เท่าที่ถ่ายเด้อหญิงเอ้ยวิธีการทำขั้นตอนก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะถ่ายบ่ทันจ้าเจเน็ตเพิ่นพาไปตลาดบางใหญ่จ้ามื้อนี้ได้ผักได้หญ้ามาหลากหลายอยู่หญิงเอ้ยผักก็มีแต่ราคาถูกๆดอกค่ะเพราะว่าไปตลาดเช้าเนาะค่ะพวกขายซอกขายส่งเขาเจ้าสิยังอยู่หั้นนะค่ะก็ฟ้าวไปซื้อเอาให้มันทันก่อนตลาดวายนะหญิงสิได้ของถูกจ้าน้ำยาป่ามื้อนี้เจ๊ใหญ่เพิ่นสิโชว์ฝีมือเด้อค่ะเฮาก็เลยรับบทเป็นลูกมือเนาะค่ะเตรียมส่วนผสมซอยเพิ่นเพิ่นก็สิคอยบอกว่าตำอันนั้นแกะอันนี้นะคะพริกแกงก็บ่ได้ซื้อนะคะหญิงต้มบักเผ็ดต้มหัวหอมต้มกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้มลงไปในน้ำซุปนะคะแล้วก็เอามาตำแบบนี้จ้าต้มลงไปในน้ำตอนที่เฮาต้มปลาเด้อหญิงเด้อแล้วก็ปรุงปลาแดกปรุงเกลือปรุงรสดีค่ะเนาะใส่ลงไปในตอนนั้นเลยค่ะมันก็สิเอาไว้เป็นน้ำข้าวปุ้นนะคะความเข้มข้นมันก็จะอยู่ตรงนั้นเด้อหญิงเด้อตักเนื้อปลาออกมาจากหม้อน้ำแกงเฮานะคะแล้วก็เอามาเสียเอาแต่เนื้อมันแล้วก็เอามาตำใส่เครื่องแกงเฮาแบบนี้เด้อค่ะตำจนมันมุนนะคะถ้าเจอก้างก็หยิบออกเด้อหญิงนาทีนี่แหละมันสิเจอพอตำแล้วแล้วก็เอาไปผัดใส่กระทะนะคะหยอดน้ำมันลงไปใส่นิดหน่อยนะคะคั่วจนมันหอมจนมันแตกมันพุ่นเด้อหญิงเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่กะทินะคะเฮาต้องคั่วให้มันแบบเข้มข้นจนกลิ่นหอมพุ่นแหละค่ะส่วนตีนไก่กับกึนไก่เฮาก็แยกต้มอีกหม้อนึงเด้อหญิงมันจังบ่เมือกบ่เป็นมันหั้นนะค่ะตักน้ำส่วนนั้นออกนะคะน้ำซุปที่เฮาใส่ในตอนนี้ก็สิเป็นน้ำต้มปลาแล้วก็ที่เฮาปรุงปลาแดกไว้นะคะหญิงแล้วก็เอาเครื่องผัดของเฮามาเทลงเลยค่ะคนโคเลโคเลเติมตีนไก่เติมกึนไก่ใส่เลยค่ะหน้าตาสีสันก็สิเป็นแบบนี้เนาะหญิงเพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นน้ำยาป่าน้ำปลาร้านะคะบ่ได้ใส่กะทิค่ะพี่น้องค่ะเติมใบมะกรูดนะคะเพื่อความหอมเข้มข้นเด้อหญิงแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมตักเสิร์ฟ
ค่ะ
น้ำยาป่าสูตรนี้นะคะก็สิเป็นสูตรเข้มข้นจ้าออกเผ็ดๆเค็มๆนะคะพี่น้องนัวเด้อค่ะมามาพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วโรยด้วยพริกทอดนะคะพริกทอดนี่แล้วแต่มักเด้อหญิงผู้ใดมักก็ใส่ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้ค่ะเพราะว่าส่วนมากพริกทอดเขาจะโรยในน้ำยากะทินอกจากแต่เฮามากินเผ็ดหญิงเฮาก็เอามาโรยหน้าได้จ้า อาหารไม่มีสูตรและรสชาติที่ตายตัว มักแบบใดใส่แบบนั้น กินแบบใดปรุงแบบนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ การกินน้ำข้าวปุ้นของฉันก็ขาดบ่ได้เด้อหญิง ผักบุ้งนาจ้า เอามาหั่นฝอยๆแบบนี้หญิงเอ้ย แซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่มักก็เอาไปลวกก็ได้เนาะค่ะ แต่ผักบุ้งนี่มันเป็นอีหยังที่เข้ากันกับขนมจีนนี่ค่ะ ผักของเราวันนี้ก็จะมีผักกะหล่ำ มะระ ถั่วฝักยาว โหระพา ผักชีลาวเนาะค่ะ แล้วก็ผักแมงลักค่ะ ใบผักอีตู่ค่ะพี่น้องค่ะ น้ำยาป่ามันเข้ากันกับผักอีตู่เนาะ จานแรกแหกหมานฉันก็สิตักเลยจ้า ใส่กะหล่ำ ใส่ผักบุ้งนะคะ แล้วก็เติมน้ำจ้า เอาตีนไปใส่หนึ่งตีนจ้าพี่น้อง บ่ชอบแท้แม่ยังบ่ทันได้หิวปานใดแม่ค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆแล้วมันก็กินเลย มันก็คือจั่งใดเนาะค่ะ ยังบ่หิวปานใด แต่กลิ่นนี่หอมสามบ้านแปดบ้านเลยเด้อหญิง น้ำยาป่านี่สูตรนี่เข้มข้นอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ มามามากินแซ่บๆนำกันจ้า คลิปมื้อนี้ก็สิเป็นคลิปตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์พู้นเด้อค่ะพี่น้อง ฟ้าวตัดต่อฟ้าวพากย์เสียงมาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ลงคลิปใดไปก็มีแต่คนมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกัน มีความสุขหลายหลาย มีแฮงเฮ็ดคลิปขึ้นร้อยเท่าพันเท่าเลยเด้อหญิงเอ้ย บอกเลยจ้า ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณจากใจจริงเลยค่ะ เฮ็ดคลิปออกมามีคนเบิ่งมีคนมาพูดคุยนำ เฮาก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จขั้นหนึ่งของเพจน้อยๆเพจนี้ของเฮาเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มีลูกค้าติดต่องานเข้ามาให้รีวิวเนาะค่ะ แต่เฮาก็บ่ได้รับดอกจ้ะหญิง เพราะว่ามันเป็นงานที่เฮาตั้งใจตั้งกฎในใจของเฮาไว้แล้วว่าเฮาสิบ่รับงานนี้หั้นนะค่ะ ก็เลยบ่รับ ก็เลยได้ปฏิเสธไปเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าลูกค้าคนอื่นๆอยากสนใจให้เฮารีวิวนั่นนี่ก็ทักมาติดต่อคุยกันหลังไมค์ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เฮาสิเบิ่งเป็นงานๆไปจ้ะ บ่แม่นว่าเลือกงานดอกหญิง แต่ฉันตั้งใจไว้แล้วว่าฉันสิมีความซื่อสัตย์ในเพจน้อยๆเพจนี้ของฉันนะคะ เพราะว่าเฮาตั้งใจเฮ็ดมันขึ้นมา เฮาก็ต้องรักษามันไว้ให้ดีที่สุดเนาะค่ะ ให้ประโยชน์กับชุมชนให้เยอะที่สุดหลายที่สุด เฮาต้องมีความจริงใจตอบแทนคนเบิ่งคนที่คอยสนับสนุนให้กำลังใจเฮามาเนาะค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมเบิ่งจนจบเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ